สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราเออ มากินบุฟเฟ่
ที่ไหนอร่อยที่นั่นมีเราครับ
ทะเลเผา ตอนนี้กินจนจะหมดแล้ว เพิ่งได้ถ่าย
พูดหน่อยบอกแค่บอก
เบิ่งเด้อพิงกินผู้เดียวโดดิโด
มา <laughs>
อันไหน
มามากินด้วยกัน อันนี้เป็นบุฟเฟ่ทะเลเผาอยู่ที่อำเภอเลิงทาจังหวัดยโสธรนะ
บอลสูงร้อยเท่าไหร่
อิ่มแล้วประมาณ ร้อยแปดสิบ เอ้ย ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะ
โอ้ยจริงๆ
ก็เรามาชิมกันได้ก็จะมี ปู
ปูครับปูครับปูครับปูปูครับปูปูปู
นี่ นี่ครับปู
ปูครับ
นี่นี่
มีหมูกระทะนะจ๊ะ
ปูแล้วนะ
ก็มาชิมกันได้
กุ้งครับกุ้ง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 ตัวใหญ่ๆเลย
อ่ะ แกะแกะโชว์สักคำกินกินโชว์สักคำดิ
มันยังร้อนอยู่ครับใจเย็นครับรอแป๊บ
อันนี้
พี่เพชรขอไปเบิ่งเลยพิง
โอ้
อันนี้ไทยอันนั้น
มาถ่ายลงหยุด
ไทยลง YouTube ไปกดติดตามหรือวะ
ช้างชวนชิม
บอกกันดูบอกมันไปติดตามดู นี่ครับมา ชื่ออะไรนะคะเลย กินโซ่สักคำดู มึงกับปีนเอา
ต้องหนา
สวัสดีเพื่อนทางช่อง YouTube ทุกคนของช้างชวนชิมนะ วันนี้เราอยู่ที่บุฟเฟ่ทะเลเผา นะ มา สักคำ เออ
เป็นไงครับเป็นไง
อืม ก็แหลกไล่ อันนี้ปลา
อ่าปลาครับปลาปลา เคี้ยวให้มันนั่นก่อนนะค่อยคืนนะ จีคอนะ
ร้อนฮะร้อน
ครับ สุดยอดสุดยอด
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ มากับเพื่อนนะวันนี้
เราก็ยังไงดู
รีเวิร์ดกล้องไม่ได้ฮะกด กดกลับไอ้นี่ไม่ได้ อ่าครับสักคำครับ ทำใหญ่ๆนะฮะ ทำหน้าฟินๆนะฮะอะไรฮะ สุดยอดฮะมาตามกันมากินได้
ดองปูงามบ่
เอาเมื่อนั่นเลยมึง
เนี่ยดูถาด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 มามามากินน้ำกัน อยู่ในถังขยะอีกจำนวนหนึ่ง <laughs> พริกไว้เลย
มันจะโผล่เลยเนี่ยหาง
มึงกับปูกูเดียวมึงเบิดหาตัวเลยมึง
<laughs>
นี่
ทีเลยก็จะวันกินเรือได้กับปู
ที่ของน้อยๆ กูก็บ่กินเนี่ย
กินมือเหลือกูเสีย
เพราะว่าใกล้จะอิ่มแล้วฮะ กุ้งย่างกุ้งย่าง กินหัวมัน ร้านชิวร้านชิวอยู่ที่เลิงนกทานี่แหละ ติดถนนใหญ่ฮะติดถนนใหญ่ฝั่งนู้นเป็นเริงเก่าฮะ ฝั่งนี้เป็นเริงใหม่ เอ้ยเพลงถือลิขสิทธิ์ด้วยนะ
เพลงถูกใจนะ
กินโซ่ดูบอลปูแกะปูโซ่ด้วยมั้ยกัดปูโซ่จะคำดูกัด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 โซ่จะคำดู เรามากินบุฟเฟ่ต์ทะเลพอเรา ใช้มือเลยนะฮะของแท้ ต้องเป็นอย่างนี้
สูตรตำรับครับ กุ้งกุ้งครับ
เอ้ยกุ้งแม่น้ำย่างฮะหมูกระทะจะหมดแล้วฮะ
ก็จะอิ่มแล้วครับ
กินอ่ะ
ไม่ตักเพิ่มฮะเพราะว่าอิ่มแล้ว
เดี๋ยวเอามาเด้อผมกินสวยเด้อ
ยา
เรือเรือเรือไอไอติมไอติม
เออไอติมของหวานของหวานเดี๋ยวเราจะไปดู ของกัน
นี่บ่ ไม่เบิ่งหรอบ่
นี่นะฮะ ร้านอยู่ที่เริง ก็จะหมดแล้วนะฮะก็จะมีปู มีหอย มีปลาหมึกนะฮะมีหอยหวาน โซนนี้ก็จะเป็นเอ่อของหวานนะฮะก็มีขนมมี เฉาก๊วยมีน้ำแข็งใสนะฮะ แล้วก็มีไอติม นะฮะ โซนนี้ก็จะเป็น ส้มตำ อ่าครกเบอเริ่มเลยฮะ อ่า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด ปั่นละเอียดเลย อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะ หมูกระทะ เป็นหม้อเป็นหม้อเลยฮะ มาถึงโซนหมู มันก็จะมีหมูสามชั้น หมูหมัก อันนี้หมูหมักงา อันนี้ตับ อันนี้กึ๋น อันนี้ตีนไก่ อันนี้ปลา อันนี้สบายนาง อันนี้หมึกกรอบ อ่าเต้าหู้ไข่ ปูอัด อันนี้ไม่รู้ อ่าแล้วก็มี
อันลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้น อันนั้นเป็นหมึกหมึกเทียม อันนั้นเป็น มันหมู นะฮะ นี่ก็จะเป็น ผักต่างๆ ร้านอยู่เนี่ยอยู่โซนอีสานเนี่ยมันมันก็ไม่สดเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็กินได้นี่เป็นพวกเส้น นี่บรรยากาศร้าน นี่ทำของหวานใช่ไหม
ใช่แล้วของหวาน
ของหวานนะโอเคโอเค
ว่ากินของหวานปะ
ร้านก็อยู่ เนี่ยติดถนนใหญ่เลยนะรถก็ผ่านไปผ่านมา เราก็มาเป็นคนแรกเลย ร้านมาตั้งแต่บ่ายสามนะตอนนี้ก็จะ ห้าโมงหกโมงแล้วนะฮะ ก็ มากินกันได้ ก็ถือว่าโอเค
นี่ก็ปูยังตัวหนึ่งเด้อบอล
แล้วแล้วปู นู่นก็ทำของหวานกันนะฮะ แกะกุ้งนะสักคำนี่ เฮ้ย
สุดยอดสุดยอดครับวันนี้
เอ็ดเคอร่อยดี
บุฟเฟ่ครับ เรามีสายเปย์ครับ
<laughs>
สายเปลืองครับ
สายเปลืองครับไม่ใช่สายเปย์สายแดกครับสายแดก
ใครยังไม่เสียเว้ย มันก็สีดำมาใครยังวะ
ปูฟิต สักคำไหม
ย่างก็เสียบลวกก็เสียบย่างก็เสียบ
ใช่น้ำจิ้มส้มน้ำจิ้มพร้อม
ไม่ต้อง
ถือถือถ้วยขึ้นมา เออ
เรื่องของเราครับ ช้างชวนชิม
อ่า ของแท้ครับของแท้ ก็ มากินกันได้ อำเภอเลิงนกทา นะฮะ อร่อยอร่อย
ทะเลเผา
ทะเลเผาดูดหัวกุ้งฮะดูดหัวกุ้ง โอเค ไปแล้วฮะกินกันก่อนโอ้เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นหรอก
บ๊ายบายครับ
อืม บ๊ายบายครับสวัสดีครับด้วย
ครับสวัสดีครับ
ครับ